สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกาจะมาสอนเรื่องการอ่านบทร้อยกลองประเภทโคลงสี่สุภาพ เราลองไปดูกันเลยนะคะ โคลงสี่สุภาพคือคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ที่บังคับฉันทลักษณ์คือรูปวรรณยุกต์เอกเจ็ดรูปวรรณยุกต์โทสี่ตำแหน่งที่บังคับรูปวรรณยุกต์เอกก็คือสีเหลืองค่ะ และตำแหน่งที่บังคับวรรณยุกต์โทคือสีแดงค่ะ ตัวอย่างโคลงสี่สุภาพจากเรื่องลิลิตพระลอ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใครทั่วล่า สองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ เราจะมาฝึกท่องบทอาขยานโคลงสี่สุภาพจากเรื่องโคลงโลกนิตกันค่ะ เสียสินสงวนสักไว้ วงหง เสียศักดิ์สู่ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพมวย มรณา ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับ ยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับ กายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไป รู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ปราดได้หรือมี ข้อควรระวังในการอ่านโคลงสี่สุภาพก็คือ นักเรียนมักจะดึงเสียงตรีมาเป็นเสียงโท ดังนั้นจะต้องระมัดระวังและอ่านให้ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ